สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ยายจีมาแล้ว ยายจีขอสวัสดีเด้อจ้า ทั้งเก่าทั้งใหม่ ที่มาเข้าชมอยู่ช่องสไตล์ยายจิเด้อจ้าเด้อ ยายจิขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ยายจินะคะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ฮ้อนบ่ทางพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ทางนี้ยังฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าๆ เมื่อคืนก็ฮ้อนจนว่านอนหลับป๋าจักว่ามันเย็นเวลาใดพี่น้อง ตื่นมาก็จน 6 โมงพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ตื่น มันนอนดึกหลายพี่น้อง มันนอนบ่หลับ มันก็ต้องนอนดึกเนาะพี่น้องเนาะ มันฮ้อนแฮงหลาย ลูกเขาจะติดแอร์ให้ก็บ่เอา ยายจีน่ะ ยายจีบอกว่า ถ้าติดแอร์แล้ว ค่าไฟเด้พี่น้อง มันแพง แล้วก็ต้องเพิ่มค่าไฟขึ้นมาอีกเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่ไหว ยายจีว่า เดี๋ยวก็หมดหรอก เดี๋ยวก็ฝนตก พอฝนตกมันก็เย็นพี่น้อง มันก็เดี๋ยวอากาศมันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ช่วงนี้ฝนมันบ่ตกซื่อๆ พี่น้อง ถ้าตกน่ะตกแบบเป็นฝนและพายุที่ร้ายแรงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพายุที่อันตรายที่สุดพี่น้อง ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ก็แล้วกันพี่น้อง บ้านใดหลังคาที่บ่ดีแน่ เถียงผู้ใดที่ไม้เก่าๆ แน่พี่น้อง เตรียมตัวหนีไกลๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งลมทั้งฝนเลยแหละพี่น้อง ถ้าจะตกทีนี้นะ ถ้ามันร้อนขนาดนี้นะ แน่นอนเลย แต่ก่อนยายจีบ่เคยพลาดพี่น้อง ถ้ามันร้อนอย่างนี้นะ เหงื่อออกอย่างนี้นะ โอ้ย ไม่เคยนาน แต่นี้ โอ้ย ผิดมหันต์เลย กรมอุตุจิราภรณ์นี่ไม่ได้เรื่องเลย ผิดมหันต์เลยพี่น้อง ผิดขาดเลย ไม่ตกตามที่ยายจิเป็นในตัวยายจิเนาะจ้ะ อาการนะ แต่ก่อนจะไม่พลาดเลย งวดนี้ไม่ตกตามที่อาการเกิด แต่ถ้าตกจะมีฝน มีอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง อันตรายก็แล้วกันพี่น้อง รับรองว่าคนจะอยู่บ่ได้ก็แล้วกัน บ่จักลมจักฝน บ่จักอิหยัง เป็นลมพายุหมุน คอยดูเด้อ จะหมุนเอาบ้านเรือนไป เดี๋ยวนี้ก็เอาหมุนไปหลายหลังเลย วางเมื่อวานเมื่อซืนนี่มีแต่ลม บ้านยายจียังไปเด้อพี่น้อง หลังคานะ หลังคาเถียงนาดอกแหละวะพี่น้อง ยกไปทางหลังนะ ขนาดว่าบ่มีฝนมีลมเด้ บ่มีฝนเด้พี่น้อง มีแต่แดดกับลม ลมมันแฮงจ้ะ วาง 3 มื้อนี่ ฝนบ่มีเลยพี่น้อง คิดเอา ฝนบ่มี แต่สามารถลมหัวกุด บ้านเฮาเอิ้นลมหัวกุดเนาะ แต่ภาษาไทยเพิ่นกะลมอะไรนะ ลมงวงช้างบ่ หรือว่าลมอะไร ลมหมุนน่ะนะพี่น้อง ลมหมุนน่ะ บ้านเฮาเอิ้นลมหัวกุด จ้า ตอนนี้ยายจิจะลงไทย รัฐบาลไทย เดี๋ยวลาวเอาต้อยรอก่อนเนาะ ลงรัฐบาลไทยก่อน เพราะว่ารัฐบาลไทย มันจะออกมื้ออื่นเนาะจ้ะ ออกวันที่ 2 รัฐบาลไทยของ อ.ประเทืองก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อ.ประเทือง อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ย มันก็นานโพดเนาะพี่น้อง ที่จะให้เบิ่งคลิปเก่าก็ดีพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้อง มันก็นานเกินเนาะ ยายจิก็จักเอาไปไว้ไสแหน่ เพราะมันหลายจ้ะ กระดาษน่ะกองมันเซินเทอเลย กระดาษแนวทางใหม่แต่ละวันละวันน่ะ เราต้องเอาแยกแยกแยกสินะ บางทีรัฐบาลไทยก็ว่าจะเอาเป็นแนวทางตัวเก่ามาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เป็นคลิปเก่าน่ะ มันก็เอามาบ่ได้พี่น้อง จักมันไปทิ้งแล้วก็บ่จักดอกพี่น้อง จ้ะ เบิ่งแนวทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอด้วยจ้ะพี่น้อง ยายจิจะลงให้แล้วนะจ๊ะ แนวทางรัฐบาลไทย ก่อนจะเบิ่งกะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ยายจิน่ะ ขอตลอดว่าอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายจิด้วยนะคะ ถ้า FC ท่านไหนดูแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิ ยายจิขอขอบคุณมากๆ นะคะ และก็ขอขอบใจมากๆ นะคะ ที่เข้ามาดูในช่องสไตล์ยายจิแล้วดูยายจิจนจบคลิปนะคะ ทนฟังให้เด้อพี่น้อง ยายจิเว้าหยังก็ทนฟังให้จบคลิปให้ยายจิแหน่เด้อจ้า และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย มึง จ้า ยายจิจะอธิบายให้พี่น้องฟังเด้อจ้ะ ว่า รัฐบาลไทยของ อ.ประเทืองเด้อจ้ะ วันที่ 2 อ.ประเทือง เด่นวิ่งรูด 6 กับ 1 เด้อจ้า บนล่าง มี 67 68 69 13 14 18 กลับด้วยครับ เพิ่นบอกให้กลับนำเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายจิก็ขอฝากช่องให้เด้อจ้ะ เบอร์ใต้คลิปเด้อพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า อ.ประเทืองเน้นตัวใดพี่น้อง อ.ประเทืองเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยเน้น 6 เด้อจ้ะ เพราะฉะนั้น 67 68 69 เด้อพี่น้อง เพิ่นเด่นเด้อจ้ะ ขอบคุณ อ.ประเทืองเด้อจ้า ที่ส่งแนวทางให้ยายจินะคะ แล้วยายจิก็เอามาลงให้ FC ได้ดูกัน ได้เสี่ยงโชคกันเนาะจ้ะ ยายจิก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ FC ทุกท่าน ให้เสี่ยงโชคถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยเท่านั้น ลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง สนับสนุนทางลอตเตอรี่นะจ๊ะพี่น้อง คือสิทันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ขอให้ FC จงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ